สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก มีนานะครับ วันนี้ทางบริษัท mcc Engineering 2011 จำกัด และ มิสเตอร์ Horn Spa กราวนะครับผม วันนี้เราจะมาทำการปรับพื้นที่นะครับ ปรับพื้นนะครับ สนามที่บางกรวยนะครับ พื้นตรงนี้ไม่เรียบนะครับ บุ๋มลงไป พื้นที่ไม่เสมอกันนะครับ วันนี้ทางเราจะทำการขัดก่อนนะครับ ขัดพื้นทั้งหมดก่อน เสร็จแล้ว เราก็จะทำการซ่อมรอยแตก แล้วก็เสริมนะครับ เสริมพื้นที่บุ๋มลงไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการฉาบหน้าด้วยมาสติกสองรอบนะครับผม เสร็จแล้วก็ทาสีตีเส้นนะครับ สีก็เปลี่ยนไปนะครับ ข้างในก็จะเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็ข้างนอกจะเป็นสีเขียวนะครับ ระยะเวลางานก็ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ ตรงนี้ ตามที่วัสดุจะเซตตัวนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ทางเรายินดีให้คำปรึกษานะครับ ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า แปด ห้า ศูนย์ ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ เราสามารถทำตามงบประมาณหรือคอร์สของลูกค้าที่จำกัดได้นะครับ แต่เราไม่ลดคุณภาพนะครับ ต้องขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ